ตำนานกบไสไม้ขอพระเกจิ เรื่องฟังเขาเล่ามา ย้อนกลับไปในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระสังฆราช ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิต และความเข้มขลังของพระเกจิทั่วสยามประเทศขึ้นที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม โดยเฉพาะพระดีเกจิดังในสายวิปัสสนากรรมฐานและเฟ้นหาสุดยอดพระเกจิโดยนิมนต์พระเถระจารย์และเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและโด่งดังทั่วประเทศมาชุมนุมมากกว่า หนึ่งร้อย รูป งานนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีชุมนุมพระเกจิชื่อดังทั่วแดนสยาม ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คงไม่ผิดนัก โดยคัดเลือกเกจิอาจารย์ครั้งละสิบรูป ด้วยวิธีจับสลาก จากนั้นนำท่อนไม้หนึ่งท่อนมาวางบนม้าสองตัว จากนั้นนำกบไสไม้วางบนท่อนไม้ สมเด็จพระสังฆราชทรงบอกกติกาว่าเกจิทุกรูปจะต้องใช้พลังจิตบังคับให้กบไสไม้วิ่งสายไม้ไปกลับ โดยกบห้ามหล่นลงมาเด็ดขาด หากใครพลังจิตแก่กล้าจริงก็จะสามารถทำได้ และการทดสอบผ่านไป สาม วัน สาม คืน เกจิส่วนใหญ่ใช้พลังจิตบังคับกบวิ่งสายไม้ได้ทั้งนั้น แต่บังคับวิ่งไปข้างหน้าได้ทางเดียว บังคับกลับไม่สำเร็จ มีเพียงเกจิสิบรูปเท่านั้นที่สามารถบังคับกบสายไม้ได้ทั้งไปกลับ ถือว่าเป็นสิบพระเกจิสุดยอดแห่งสยามประเทศอย่างแท้จริงได้แก่ หนึ่ง หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร สอง หลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ย จังหวัดสมุทรปราการ สาม หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง กรุงเทพ สี่ หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี ห้า หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หก หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เจ็ด หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม แปด หลวงพ่อจร วัดดอนรวบ จังหวัดชุมพร เก้า หลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม สิบ หลวงพ่อทอง วัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์ เรื่องเล่าขานนี้เป็นความจริงหรือไม่นั้น ไม่สามารถหาบันทึกลายลักษณ์อักษรได้ แต่ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ เพราะได้ระบุรายชื่อของพระเกจิอาจารย์ และสถานที่ไว้อย่างชัดเจน และเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน